นายกิติคุณบุตรคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปี โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดเลย ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย ได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาขึ้น ณ อ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควาย หมู่ที่ 4 ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสา ให้ประชาชนชาวไทยได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยความสมัครสมานสามัคคีค่ะ
ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะพันเอกณัฐชัยปัญญาใสค่ะผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจสาธารณสุขผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะก็เข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยร่วมกันทำความสะอาดในพื้นที่เก็บกวาดขยะใบไม้กำจัดวัชพืชปรับปรุงภูมิทัศน์ร่วมกันปลูกต้นไม้และกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาค่ะพร้อมสนับสนุนพันธุ์ปลานิล 30,000 ตัวสำหรับปล่อยลงอ่างเก็บน้ำห้วยลิ้นควายนะคะเป็นการเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนค่ะเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถพึ่งพาตนเองทางอาหารต่อไปค่ะ
ค่ะปลานิล 30,000 ตัวนี้ก็จะเติบโตนะคะ แล้วก็จะกลายเป็นอาหารของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเลยต่อไป